แฮกเกอร์นามแฝงที่ชื่อว่า 9Near เอาจริง ถ้ารัฐบาลไม่ติดต่อภายในวันที่ 5 เมษายน รายชื่อคนไทย 55 ล้านคนจะถูกเปิดเผยในที่สาธารณะ สวัสดีครับ ผมคนบ้านบ้าน channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเรื่องแฮกเกอร์ที่ชื่อนามแฝงว่า 9Near นะครับที่เป็นข่าวโด่งดังในขณะนี้นะครับ เขาได้ขู่รัฐบาลว่า หากคุณคิดว่าข้อมูลที่รั่วไหลมาจากองค์กรของคุณ โปรดติดต่อเราก่อนวันที่ 5 เมษายน มิฉะนั้นเราจะประกาศว่ามันมาจากไหน และวิธีเราแฮ็กเข้าไปยังสาธารณะข้อมูลทั้งหมด เขาก็ยังบอกอีกว่า เกือบเลือกตั้งตัดสินใจอย่างชาญฉลาด เราไม่ได้ล้อเล่น หนำซ้ำเขายังนำภาพพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หรือว่าลุงตู่นะครับ ขึ้นหน้าเว็บนะครับ เขียนข้อความว่า ว้าวก็มาดีครับ ข่าวนี้เป็นข่าวจริงนะครับ แต่ว่าแฮกเกอร์เขาจะสามารถแฮกข้อมูลได้จริงหรือไม่ อันนี้เราต้องติดตามตอนต่อไปนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับระมัดระวังในเรื่องการใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟน และการใช้แอปธนาคารด้วยนะครับ เพราะว่ามิจฉาชีพมันสามารถดูดเงินออกจากบัญชีของเราได้นะครับ โดยการใช้โปรแกรมนะครับที่ชื่อว่ารีโมทคอนโทรลมาควบคุมโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ